บ่บ่ไม่คุกกี้เนี่ยว่าจังได
สบายดี
เพราะว่า Good morning
คุณไนท์
แปลว่า ฮะ
คุณไนท์
แล้วให้ย่าตอบว่ายังไง ให้ย่าตอบว่ายังไงจ่าจ่าเอ็ม
เอาเดี๋ยว
Good morning
Good morning เลยมันว่า Good morning แล้วให้ย่าตอบ
How are you
How you How are you นะแปล
How are you?
ว่า
Fine, thank you. When
สบายดีบ่
สบายดีไหม
อ๋อ สบายดีแล้วก็สบายดีไหม
ครับผม
อ๋อ ไปไหนมาเมื่อวานนี่สองหนุ่ม
ไปไส
โทรหาคือย่ามาหือผ้าคือบ่เห็น
อ๋อไปตลาด ไปตลาด
ไปตลาด
ไปซื้อไก่มาเมื่อวาน
อ๋อ
ไปแอนโทรไปก็กำลังขึ้นเขาบ่มีสัญญาณ
อ๋อ บ่
ขึ้นผู้บายนพอดี
ฝาดังคึ้มนึกโอ้ผ้าเปียกหมดแล้ว
โอ้ย
อืม
ลงไปเตาง้อยน่ะฝนตกแห้งแห้งอยู่บ้านห้วยหวด บ้านเดียวนั่น
อ่า
วิทย์บ้านห้วยหวดบ่มีหดฝนจังเม็ด
ก้อนเมฆก้อนเดียว
ก้อนเมียก้อนเดียว ได้ตกแต่บ้านโหด
แม่น
ตกแต่บ้านเดียว โอ้ มันตกมีอันนั้นเนาะฝนตกไม่ทั่วฟ้า
ผู้ใดฟ้าผู้ใดว่าฝนตกทั่วฟ้า
ว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า ตกแค่นี้แหละ เมื่อคืนนี้ก็ตกค่อยๆหนึ่งญาติฝนตกแห้ง
ได้ได้อะไรมากินข้าวเช้า
ได้ข้าวได้ดอก
ย่า
เออเดี๋ยวถ่าลุงพันธุ์มาสะสั่งลุงพันธุ์ซื้อ
ย่าเมื่อคืนได้ยินเสียงรถอะไรไหม
รถหวอ
บอก
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย่าก็ว่าอยู่ว่าจะถามอยู่ว่ารถหวออะไรมันเสียงหวอดึกดึกดึกใช่ไหม
เออเอ็มก็ได้ยิน
มาใส่ล่ะ มาในบ้านบ่
ในบ้านเนี่ย
ในบ้านนั่นแหละ
มาทำอะไร ไม่ได้ดูบ่
เราเราไม่รู้ว่าเป็นรถอะไร
ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้เข้าในบ้าน
อืม
ก็ถามกันอยู่เมื่อเช้าว่ารถหวออะไร
อ่าก็ถามกัน
ถ้าหวอแบบนั้นก็คือ
วอวอเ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 อวอเอเอ
ถ้าวอแบบนั้นก็ไม่ส่งคนป่วยก็มีเหตุบางอย่าง
ครับ
น่าจะมีเหตุบางอย่าง
เจ้าหน้าที่ตอ่าเขาไล่ยานี่แหละย่าว่านะก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ถ้ารถหวอมานี่คือไล่ยา
อืม
มีไล่ยาแล้วก็
อย่างเดียว ไล่ยาอย่างเดียว
รถรถพยาบาลเนาะ
จ้า
มีสองเคส
สองเคสก็คือไปโรงพยาบาล
ไล่ไล่ไปหอดใส่เมื่อคืนนี่ไปหอดใส่
ก็ไม่ได้ตามเขาไปแล้วเนาะเขาไม่
แอดมิน
เสียง
ได้เป็นเจ้าหน้าที่
แอดมินน่าสิรู้
เสียงบ่บ่โดนเนี่ย
บ่โดนแป๊บเดียว
มาแป๊บเดียว ว้าวแล้วก็เงียบไปเลย
อ่า นี่คือ
น่าจะขี่รถไล่อะน่า
เมื่อก่อน เออ เมื่อก่อนนี่จะเป็นแบบไล่ยา
อืม
อืม
อ่า ส่งยาแล้วเขาก็
ลูกอมเนาะ
จะไล่
ก็ต้องลูกอมละว่าตรงๆ
ไล่ทันหรือไม่ทัน แล้วก็เราก็เป็น อ่า เป็นของหน้าที่ของเจ้าตำรวจ
เจ้าหน้าที่
ของเอ่อของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้จะเจอบ่อยเลยอันนี้นะหวอนี่นะบ่อย
บ่อยบ่อยบ่อยนี่บ่อยบ่อยบ่อยมากเท่าไหร่
บ่อยคือสองปีที่หลังสองปีคืนหลังสามปีคืนหลังเนาะ
ช่วงกลางคืนแบบนี้บ่
ก็ประมาณไม่
กลางคืนกลางวันก็มีกลางคืนก็
นานๆ
อ๋อ
มีตอนหัวค่ำนี่จะเยอะมาก
เดือนเดือนละครั้งบ่หรือว่าปีละครั้ง
โอ้ยมันไม่ใช่ปีละครั้งแล้วหนูเอ้ย
บ่เดือนเลยบ่
เออเจอบ่อยวิ่งนี่แหละ
หรือว่าเกือบ หรือว่าเกือบทุกวัน
ไม่ใช่ทุกวันหรอกแต่ว่าบ่อยเพราะได้ยินเสียงนี่โอ้ไม่นะก็ไล่ไล่อ่าแต่ขอเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเพิ่งเจอ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
เพิ่งมีเมื่อคืนอืม
เมื่อคืนนี่แหละ
อ๋
อื สองปีมานี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยิน ได้ยินเมื่อคืนนี่แหละ แต่เมื่อเมื่อก่อนนี่โอ้ย
ก็ เจ้าหน้าที่เขาทำงานแหละเนาะ
สองปีคืนหลังนี่บ่อยมาก
สุดยอดเลยบัดนี้
สุดยอด แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ค่อยแล้วไม่ค่อยมี ก็มีเมื่อคืนนี่แหละก็
ครับผม
ก็ไม่มีไม่สองเคสเนาะถ้าไม่ไม่ส่งคนป่วยก็คือนี่แหละ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้อย่าอย่าอย่า
เราไม่รู้ครับอืม
เออยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
เราก็แค่คาดเดาเราก็แค่คาดเดาเราก็ยังไม่ได้
อ่าไม่ต้องแค่คาดเดาเฉยๆอะไร
ยังยังไม่ได้มั่นใจว่า เขาไล่จับ
อะไร
ลูกอมจริง ๆ หรือเปล่าเนาะเราก็แค่คาดคะเนคาดเดา
บางบางทีอ่าบางทีก็เขาส่งพยาบาลก็มี
แต่เสียงวอมันจะมันจะแตกต่างกันอยู่ดอก พยาบาลครับพวกตำรวจ
เออใช่ถ้าหวอพยาบาลมันจะวอวีวอวีวอวีใช่ไหม
แม่น
อ่าถ้าอันนี้มันจะวูบไปเลยนี่คือ
มันหวอยาว มันหวอยาว
หวอยาวนี่คือไล่แน่นอนนะ <laughs> ถ้าหวอยาวนี่ย่าจะเคยได้ยินว่าเออเขาไล่แน่นอน
ครับผม แต่ก็คิดได้สองมุมนั่นแหละว่า
สองมุมอืม
รถพยาบาลหรือรถตำรวจเนาะ
อ่า แต่ว่าเราก็
เราก็ไม่ปักใจการันตีไปทางใดทางหนึ่ง
อ่า อ่าแต่ว่าเราก็เราไม่รู้ก็เฉยไว้
ครับผมแต่ก็เท่าที่แต่ก่อนย่าชีก็ได้ยินมาบ่อยเนาะ
อ่าเฉยไว้ อ่า ได้ยินบ่อย
ครับผม
เพราะว่าชาวบ้านเราเราทุกคนแหละรู้กันแหละว่าเดี๋ยวนี้แหละนี่อย่างเดียวแหละ
รู้เลยแมัน
อ่
อืม
บ่
า แต่แต่แต่เขายังไม่เขาไม่พูดแหละ แต่ย่าบอกแต่ว่าไม่รู้ว่าใครของใครหรอก ก็มีแหละ
เดี๋ยวก็น่าจะมีข่าวหรอกมั้งค่ะ
อ่า แต่แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำหน้าที่เขาดีมาก
เขาทำงานเนาะ
อ่าเขาทำงานดีมาก ก็อยากให้หมดแหละ
ครับ
เนาะเราก็อยากให้หมดไม่อยากให้ลูกหลานงอมแงม
ครับผม
แต่ก็อยากหักเรื่องนี้ให้หมดให้หมดไปยิ่งดี
มันบ่เบิดนี่แหล้วเฮ็ดจั่งใด
นั่นแหละ จะเห็นอะไร
คนเสพมื้อละล้านเม็ด สมมุติเดะเขาผลิตมามื้อละร้อยล้านเม็ด <laughs> เอาใส่มาเบิดแล้วนี่
นั่นแหละ ก็งอมแงมมาก
มันบ่เบิดดอก
เอองอมแงมมาก ชาวบ้านกกอกนี่ก็ ก็มีส่วนทั้ง ก็ย่าดูดูนะเยอะอยู่นะ
อืมนั่นแหละสร้างเขาดอก
ตอนนี้นะ
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
อ่าจะสร้างเขา
มันมีหมดทุกพื้นที่นั่นแหละ
ทั่วประเทศเนาะ
ทั่วประเทศ
มันไม่ใช่แค่บ้านใดบ้านหนึ่งดอก
นั่นแหละทั่วประเทศ
มีเบิด
เออ
มันเป็นปัญ ปัญหาระดับประเทศ
ปัญหาเออใช่
แม่นมันเป็น
อยาก
ปัญหายา
ปัญหาระดับประเทศ
ให้
เสพติดอะ
มันแก้ไขไม่ได้
อ่า อยากให้เขาแก้อยู่ปัญหานี่นะ
ครับผมก็
เออ
ประมาณนี้เนาะ
ก็ได้แต่แล้วแหละ
อ่าประมาณนี้ อ่า ได้แต่
เอาฮอดแล้วบ่
ยัง
ยัง แต่
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ยังถือว่า
ผมก็
ให้กำลังใจเราแต่เราอย่าวุ่นวายเราก็ถ่ายคลิปโมโมแม่แม่อยู่บ้านลุงอย่าง
เราก็มอ ๆแมะ ๆ ไป
เราก็อยู่นี่แหละเราไม่ไปวุ่นวายกับเขาหรอก
นั้นก็ไปบ้านน้องแอนเออ ไปบ้านน้องแอน น้องแอนมาก็บ้านลุงนี่แหละสองที่นี่แหละ
อืม
ปังแหละเนาะสองหนุ่มนี่ปังแหละเนาะ
นุนุ นุ
ปัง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 
นุ หลายหมื่นแล้วนุ
ปังแล้วนี่นี่นี่ว่าเสื้อเขียวนี่
วออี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 วออีอีใส่เสื้อเขียว
ปัง เสื้อหยังสะ
เสียแหละ
เสื้อแหล่
สิแหละ
เขาเรียก อันนี้เขาเรียกสีกรม
บ่ซัก เสื้อแหล่บ่ซัก
ไปใส่สิบ่ซัก
นุ่งแล้วนุ่งอีก
หลาซักตัวนี้บ่ได้ใส่เป็นอาทิตย์แล้ว
แม่นบอก
บ่ทันละซักอยู่เต็มตะกร้ามีแต่เสื้อผ้าเฮ็ดเวียก กลับมาพู้นล่ะจั่งสิซัก
ไปยัง
ไปเตางอย
ไปเพนเลยอี
ไปคอยอ้าย
ไปคอยอ้าย <laughs> ไปตะงอยคอยอ้ายเอาเข้าไปดูว่าเรามีอะไรทำกันนุ
ไม่มี
ครับผม
ไป
ไม่มี
ไปทำกับข้าวเดี๋ยวนี้
บ่มี สั่งข้อยสั่งกับข้าวมาแล้ว สั่งกับข้าวสำเร็จมาแล้ว
สั่ง สำเร็จแล้วบ่ไปทำให้
โทรสั่งเพื่อนเจ้าแล้ว
สั่งเพื่อนแล้วบ่
เพื่อนพันเพื่อนพัน
อ้าเพื่อนขึ้นมาบ่
แม่น
กำลังขึ้นมาแม่นบ่เพื่อนคอย
แม่นครับฮอดเตางอยแล้ว
หอตะงอยแล้วบ่
ครับผม
อ่าเอาลองดูก็ไปรอกินเนาะ
ท่าแต่กินอย่างเดียว
กับเพื่อน
ข้าวเอามาแล้วบ่ โอ้ข้าวมาแล้ว
มาแล้วเข้าได้แต่เข้าได้เดาะ
กินแต่ข้าวในดอกว่าซั้น
นี่แหละ
จ้าเพราะมันไม่มีอะไรเมื่อเช้าตลาดเขาก็ไม่มี
มาตรฐาน
อา
ปลาก็ไม่มี
อา บีบมาอีกแล้วน่ะส่งส่งสัญญาณแล้วส่งสัญญาณแล้ว
ช่างพงมาแล้วช่างพงมาแล้วว้าวว้าว
บอกแล้วส่งสัญญาณแล้ว มาแล้วออกมาเลย
อืม
เลย
กิ๊กๆแล้ว
เขาจะบีบไล่หมา คิดไปเบิดเด้อข้อย
เออ
ก็รอติดตามข่าวอีกทีเนาะว่ามันคือเสียงอะไร
อ่า นั่นแหละถามแอดมินดูแอดมินคงจะรู้กว่าย่านะ
อ่ะเดี๋ยวลองไปสอบลองเข้าไปสอบถามแอด
เดี๋ยว
สอบถามแอดมิน
มินเพิ่ม
แอดมิน
จะถ่ายเข้าไป โอ้ยเห็นป้าย
ก็เลยกี้กี้บอกมาอยู่นี่นะ
เอาเลยเอาเลย นี่ครับล่าสุดเนาะหน้าบ้านลุงบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะครับ เช้าเช้าครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันดูนะครับ ว่าเป็นเสียงรถอะไรนะครับย่าชีก็เล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะคนในพื้นที่นะครับ ก็ล่าสุดนะครับผม สวัสดีครับ。